ดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะนี่ก็จะเป็นการเอาปูนไปเทแล้วนะครับเนี่ยขั้นตอนนี้ก็
นะครับ
อันนี้งานปูนละ ลุงนี้ก็เข็นแบบไม่เหน็ดไม่เหนื่อยนะฮะ สุดยอดแล้วลุงนี้นี่ ส่วน <coughs> ช่างพงก็โน่นครับ รอเทปูนอยู่ทางโน้นครับ
มาแล้วเขาก็มาเร็ว
นี่ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ
มากนะครับพี่น้อง
ว่าการเทปูน เป็นยังไง
โอ
เอ้าสุดยอด
แรงเกิน
<laughs> ลองลองความแข็งแรงบ่
แรงเกินแรงเกิน
อ่า
ไม่ไม่ไม่คลึงไม่อะไรเลยเนาะเอา
ไป
ลองดู ถ้าลมมามันจะทำยังไงมันจะเละแข็งแข็งไหม
เดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสเนาะ
ครับผม
เราจะไปสอบถามว่า เออห้องน้ำน่ะ มันมันที่ไรดีไหม
ตรงไหนตรงที่เรา
ใช่
ตรงไอ้ห้วยช่วยใช่ไหม
ฮะ
ตรงที่ห้วยช่วยหรือเปล่า
เออ ห้องน้ำที่เราไปทำเออห้องแรกน่ะ
อ๋อ
เราจะไปสอบถามว่าขี้ไหลไหม
โห
ต้องไหลเนาะไหลจบโชค
ไม่ต้องถามอะไรดีแล้ว
ขี้ไหลไหมถ้าขี้ไม่ไหลน่ะ
บอกช่าง
ให้เอ่อ กินมะขามเยอะๆ
ไอ้กีส้มเลยเนาะ โอเคนะครับผม
ใช่
ก็ เทพื้นวันนี้เทพื้นวันนี้ที่จะทันนะครับ
ทำรวดเร็วทันใจเนาะ ทำเหมือนการ์ตูนในสิ มันลึกบึบบับเลยนะครับพี่น้อง แต่ว่า ทีมงานพวกเราเนี่ย มันมันเข้าใจงานกันเนาะ นั่น รู้งานนะ เอฟ ซี จะได้ห้องน้ำใช้แล้วแม่เอ้ย อ่าเจ้าสิ
ไม่เกินไม่เกินพรุ่งนี้
ก็เกินมืออื่นเจ้าก็ได้เขาแล้ว
ไม่เกินมือนี่ได้แล้วได้ใช้แล้ว
อ่า เดี๋ยวเราออกอันนี้ออกก็ได้
อ่ะ
ไป เข้ามา ดี
ปึ๊บ
ดี
อ่า นิ่มนวลกว่าชุดที่แล้ว
มันต้องอย่างนี้สิไป
แจมอ่า พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะเราเนี่ย <laughs>
เดี๋ยวพี่ต้องเอารถเข้ามาใกล้ๆ เอาเข้ามาใกล้
ตอนนี้ก็ งานปูนนะเทปูนนะโม่แรกนี่ก็ได้เยอะแล้วครับ วันนี้ไม่น่าจะเกินสามโม่สี่โม่นะน่าจะเรียบร้อยนะน่าจะพอดีนะวันนี้นะผมคิดว่านะ ดูจากสายตาแล้ว
ไป
แจม
เดี๋ยวมอสเอามาใกล้ๆมันเหลืออีกน้อยเดียว
เออ
เอาเลยอีกน้อยนึง เอาให้เบิดเอาให้เบิด
ให้มันอีกได้บ่เออ
เออสวย
เท่ไร เห็นไหมหินปลายพอดี
อ่าโอเค ไป
ไอ้ทางนี้มันก็
สวยเอาไปเรื่อยๆเอาทางนี้บ่าวนี้ก็ ติดตามติดชีวิตลุงนี้นะฮะในการเข็นรถปูน เข็นยังไงให้ถูกต้องเข็นยังไงให้ถูกวิธีนะ
ไม่ใช่เทบึ้มนะเด้
ช่าง ช่างนี้จะสาธิตให้ดูนะนี่นี่ดูความนิ่มนวลในการเท เอ้ยสุดยอดนะ สุดยอดสุดยอด นั่นครับ เทหมดแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปผสมเซตไปผสมเซตใหม่แล้วครับตอนนี้ก็ โอเคกลับไปผสมเซตใหม่ ตามลุงนี้ไปครับ ตามติดชีวิตลุงนี้หนึ่งวัน โอ้บ่าวบ่าวใส่สู้ไม่รอช้าเลย
ระวังลูกพี่ตดใช่เด้อ
<laughs> ไม่กลัวหรอก
พอแล้ว อ่ะพูดนะ
อ่าตอนนี้ก็
ฮะ ครึ่งเกือบครึ่งเลย โดยครับ ไอ้รถแรกแกเชื่อ
อืมอ้าวใส่ปูนนู่นปูนผมเจาะไปแล้วนี่
เออ นี่ ดูกาเลยดูกามา
ปูนเยอะอยู่พี่
เดี๋ยวจะนี้เลย มันได้ติดติดดาวมันดิ
ตั้งตั้งให้เลย
ทีนี้ครับเนี่ย ดู
เดี๋ยวปูนมันกี่หก
เฮ้ยสบายใจ
เอา
จับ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 เลย
เอาขึ้นเอาขึ้น เอาขึ้นนี่ล็อกนี่
เดี๋ยวเนี่ยเคลียร์ก่อนมันจะมันจะพุ่งหาเรา หมดสวย อะไรนะ
ได้แล้ว เดินเครื่อง โอ้
จริงๆไม่ทำไม่เป็นเลย ไม่ ไม่เก่งเลยเหรอ
<laughs> ลดหินลงอีกอ่าโอเค โอเค โอ้นี่ก็โม่ที่สองนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะโม่ที่สอง โม่แรกหมดไปอย่างไวนะ ด้วยความร่วมมือร่วมใจเนาะของทุกคนเนาะ มันทำงานเร็วครับปุบปับปุบปับแป๊บเดียวนะฮะโดยเฉพาะบ่าวไดโซ่นี่โอ้ขยันขันแข็งเหลือเกิน วันนี้นะไม่รู้ไปกินอะไรมานะ ทำแบบโอ้คนอื่นแทบจะไม่ได้ทำนะขอขอทำเลยนะโอ้บ่าวไดโซ่นี่สุดยอดนะฮะวันนี้ ลุงนี่ก็ใช่ย่อยนะทุกคนนะทุกคนแหละครับผม ช่วยกันนะโดยไม่ต้องบอกนะ หยิบจับอะไรได้ก็ทำนะทำอะไรได้ก็ทำนะไม่มีใครบอกใครนะครับเพราะมันคือทีมเวิร์กนะครับ ไม่มีรอไม่มีเกี่ยงกันนะครับเป็นเรื่องของทีมเรานะครับผม อ่าโอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะฮะผม บ่าวไทโซ่สู้ไหม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณครับที่รับชมครับผมสวัสดีครับ